สวัสดีครับเจนะครับ Bitcoin Miner นะครับ วันนี้นะ เรามารุ้นกันนะครับว่าเครื่องที่ทุกคนรอคอยนะครับ จะถึงเมื่อไหร่ เครื่องไหนเอ่ยนะครับ Antminer แอล เจ็ด นะครับผมโห ตอนแรกทุกคนนะครับ คิดว่าน่าจะออกมาวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันส่งออกมาหรือยังนะครับ ยี่สิบสอง นะครับ ที่ทุกคนคาดเดานะครับ เราก็จะไปที่เว็บ Bitmain เลยนะ ดูว่า Bitmain ได้จัดส่งให้เราหรือยังนะครับ เดี๋ยวเรามาที่เว็บ Bitmain นะครับ .com นะครับ นี่คือเว็บ bitmain dot com เราก็ไปดูที่อ่าเราล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขอล็อกอินสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้ออเดอร์ตัวอย่างออเดอร์นะครับ แอล สาม plus นะครับ อ่ากลับมาล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปดูที่เอ่อ Antminer นะครับของเรานะ ตอนนี้ก็เปิดขายอยู่นะครับตัวของ เอส สิบเก้า เจ แล้วก็ ดี เจ็ด ดี เจ็ด เนี่ยเขาบอกล็อตตุลานะครับอ่าแล้ว แอล เจ็ด ของเราเป็นล็อตเดือนธันวานะครับ November นะ หนึ่งถึงสามสิบ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะจะส่งจริงๆเนี่ยมันจะส่งวันไหนกันแน่นะครับ เรามาดูออเดอร์เรานะครับว่า แอล เจ็ด ส่งหรือยังนะครับ เราก็มาที่ออเดอร์นะครับ แล้วก็ไปที่ Sale Order นะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดออเดอร์ทั้งหมดนะก็จะมีที่เคยสั่งมา เอส สิบเก้า เจ แอล เจ็ด ต่างๆนะครับ แอล สาม เอส เก้า เอส ดี สาม นะครับ อ่าเรามาดูstatus นะครับ ทีละอันกันเลย Unpaid นะครับ ไม่มีนะ ยังไม่จ่ายไม่มีนะครับ pending ไม่มี unshipping นะครับ อ้าว แอล เจ็ด ยังอยู่นะครับ แอล เจ็ด ยังไม่ส่งออกมานะครับ ถ้าเกิดส่งแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ส่งแล้วมันก็จะอยู่ใน shipping นะครับผม ยังไม่มีเครื่องไหนส่งเลยนะ นึกว่าจะมีบ้าบ้างนะครับ ยังเลยนะครับ แอล เจ็ด ยังไม่ออกจากโรงงาน Bitmain นะครับ วันนี้ก็เข้าวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ ยังไม่ส่งออกมานะครับ แสดงว่าน่าจะปลายปลายเดือนหรืออาจจะต้นเดือนหน้านะครับ อาจจะมีการ late บ้างนะครับ เพราะว่า ดี เจ็ด นะครับมัน late มานะครับอ่าที่ ship ที่ ship ออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็คือเนี่ยครับ ถ้า shipped ก็คือ ship สำเร็จแล้วนะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราดูออเดอร์มาก่อนกันนะครับว่าเออเขาส่งกันวันที่เท่าไหร่อะไรไงนะครับ อันนี้เป็น เอส เก้า นะครับ สมัยก่อนนะ ตอนนั้นมันเป็นล็อต December นะครับ ก็ จะออกเอ่อออเดอร์เป็นออเดอร์ไปเดือนสิบเอ็ดนะครับออกล็อตเดือนสิบสองก็ส่งประมาณ เอ่อสิบแปดนะครับสิบแปดเดือนสิบสองนะกลางกลางเดือนนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะเลยแล้วนะครับเลยกลางเดือนไปแล้วนะ แล้วก็ลองดูไอ้รุ่นอื่นๆบ้างอ่ะ แอล สาม plus อ่ะดู แอล สาม ล็อต December เหมือนกันนะครับ แอล สาม ก็ออกประมาณ แอล สาม ออกเร็วนะครับเดือนวันที่ห้าเลยนะครับ แต่ออเดอร์ตั้งแต่เดือนสิบนะครับมันออกประมาณ December ออกเดือนสิบสองวันที่ห้างั้นมันแล้วแต่นะครับแล้วแต่ Bitmain จะส่งนะ แล้วเราไปดู ออเดอร์ที่ผ่านๆมาล่าสุดกันนะครับว่าตัวไหนจะส่งเมื่อไหร่นะครับ ก็ แซด สิบห้า จะส่งเดือนพฤศจิกาเอ่อล็อตพฤศจิกายนนะครับจะส่งจริง สิบธันวาคมนะครับ ออเดอร์ออเดอร์ก่อนหน้าที่เราให้ดูคือเป็นออเดอร์เมื่อปีสิบเจ็ดนู่นแล้วนะครับนานมากละนะแต่ช่วงนี้เริ่มชิปขาดแคลนนะครับก็จะมีส่ง late บ้าง แล้วก็ออเดอร์ธันวาคมของ แซด สิบห้า ส่งห้ามกราคม แต่ตัวนี้รู้สึกจะ late ไปค่อนข้างเยอะ หลังจากที่มันส่งมามันติดตรุษจีนขนส่งปิด late ไปประมาณสิบวันอีกนะครับ อ่า เอส สิบเก้า เจ นะครับโปร เอ่อล็อตพฤษภาคมนะครับส่งยี่สิบแปดพฤษภาคมอันนี้ค่อนข้างตรงตรงเดือนนะแต่มาถึงไทยก็จะ late หน่อย ดี เจ็ด นะครับล็อตตุลาคมที่เราให้เปิดดูเมื่อกี้นี้นะครับ จะส่งจริงสิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับ เรามาลุ้น แอล เจ็ด กันนะครับว่าล็อตพฤศจิกายนจะจะส่งเมื่อไหร่นะครับผม ถ้าให้ผมเดานะ ก็น่าจะอยู่ที่ เดือนหนึ่งถึงสิบห้าธันวาคม นะถ้าให้ผมเดา แล้วก็ ล็อต ธันวาคมผมว่าน่าจะออกประมาณช่วงหนึ่งถึง ยี่สิบห้ามกราคมนะ เพราะว่าอาจจะติดตรุษจีนอีกก็ได้นะครับประมาณนี้นะ อ่ะไหนๆก็มาดูเครื่อง แอล เจ็ด แล้วนะเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเรามาดูรายได้กันก่อนนะครับ ว่ารายได้เป็นยังไงนะครับ รายได้นะครับก็ ตอนนี้นะครับ แอล เจ็ด นะครับก็จะอยู่ที่เดือนละประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท นะครับ ทั้งสองตัวเลยนะ อันนี้อ่าอันนี้ใส่ราคาผิดเป็นนิดนึงนะครับ อันนี้แปดเก้าเก้านะครับ ล็อต ธันวาคมนะครับ อ่ะ แล้วตัวตอนนี้นะครับรายได้ทันเอ่อถ้าตัว เก้าจุดห้า นะก็คือ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน บาท กินไฟตัวนี้อยู่ที่ สองพัน สอง เอ่อ สามพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ อาจจะวัตต์ไม่เป๊ะมากนะบวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อเดือนประมาณ เก้าพันห้าร้อย นะครับต่อเดือน เพราะฉะนั้นหักกำไรแล้วนะครับจะเหลืออยู่ แสนหนึ่งหมื่นนะครับ ตัวนี้ก็เหลือแสนหนึ่งหมื่นเหมือนกันนะ ก็จะอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ เดือน เจ็ดจุดแปด เดือนคืนทุนนะครับ ตัว เก้าพันห้าร้อย นะครับก็อยู่หักแล้วเหลือแสนสองนะครับต่อเดือนก็ประมาณ เจ็ดจุดสองห้า เดือนคืนทุน นะครับตัวนี้ เป็น Antminer นะครับ แอล เจ็ด นะครับที่เราคาดการณ์ในการจัดส่งนะครับกันว่าจะส่งเมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้ออเดอร์เนี่ยก็จะมีแบ่งออกเป็นสอง สองแบบนะครับก็คือออเดอร์จาก Bitmain โดยตรงเราก็จะมีอยู่ประมาณสักสามสิบเครื่องได้นะครับ แล้วก็ออเดอร์ที่ล็อตที่เป็น จาก dealer นะครับประมาณ สี่สิบ เจ็ดสิบ เครื่องนะครับ สี่สิบ กว่าเครื่องนะครับได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่า จะจัดส่งเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ จะรายได้นะครับตอนส่งออกมาแล้วนะเหลือเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่ารายได้ แอล เจ็ด จะได้เท่าไหร่แล้วก็จัดส่งเมื่อไหร่นะครับตอนนี้ผมก็ลุ้นอยู่นะว่า แอล เจ็ด จะออกมาเมื่อไหร่นะแต่ผมว่าน่าจะเลย ไป หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมแต่ไม่แน่ไม่แน่อาจจะ เอ่อเหมือนกับตัว เอส สิบเก้า เจ ที่เราบอกไปนะครับก็คือออกวันที่ยี่สิบแปดก็ได้นะ ก็คือยี่สิบแปดธันวากับมกรานะครับ ไอ้พฤศจิกา กับธันวานะครับ ก็คืออาจจะออกวันที่ยี่สิบแปดธันวาไอ้พฤศจิกากับยี่สิบแปดธันวาก็ได้แล้วก็ถึงไทยก็น่าจะประมาณช่วงต้นเดือนธันวานะครับประมาณนี้นะอีก สี่วันรอลุ้นดูนะครับถ้าสี่วันไม่ออกก็รอลุ้นไปอีกสิบวัน นะครับใจเย็นๆนะครับตอนนี้ก็ รอผลิตจากโรงงานอยู่นะ เพราะว่า เอ่อเครื่องมันเป็นเอ่อเครื่องออเดอร์นะครับในการผลิตใหม่นะครับมีโอกาสในการล่าช้าได้เป็นปกตินะครับ ก็จะรีบจัดส่งรีบเร่งโรงงานฮะให้ผลิตให้เร็วที่สุดนะครับเราก็ ให้ พี่ที่จีนไปเช็คข่าวมาเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับถ้ามีข่าวใหม่มีคลิปใหม่ก็จะมาอัปเดตกันให้รู้กันนะครับถ้าเครื่องออกแล้วนะเราจะรีบเอามาอัปเดตกันนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นรีวิว ดี เจ็ด นะครับที่เพิ่งออกมา วันที่สิบกว่าๆแล้วก็มาถึงไทยแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ลงรีวิว ดี เจ็ด พรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ฝากตัว แอล เจ็ด ไว้เพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเมื่อมีคลิปใหม่ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ แก้เป็นการแก้คลิปที่แล้วนะครับ ลงไมค์แล้วมีเสียงตื้อตลอดเวลา ขออภัยด้วยนะครับ พอดีไม่ได้เช็คคลิปให้ดีนะครับ ขอโทษด้วยจริงๆนะครับ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ